สวัสดีจ้าพี่น้องวันนี้เขากะัมาลงตลาดแทนแคทอาจารย์จ้ารู้สึกคลองกินตะวันจะไปดีบันลุงตะวันจะไปดีบันยุงอันนี้โคตรไปนี้สะไปดีจ้าพี่น้องตุลรักทะเลมากมาหอดเลย สบายดีสบายดีบาทลุงวันนี้เราสื่มาชื่อขนมซื้อขนมวันนี้มาตลาดแต่ว่าเครื่อบางคลายคือบ่อลายปันไดเนะาะอาือบางคล้ายบ่อลายเพราะว่าอันเมนนื่อไหนซี้เงียบๆพี่น้องเ้าก็จะไเปนเบิกแนวกินใส่ไฮไลท์ได้ดีเนี่ยห้าก็บซีไปกินหากินของกินเอาพี่น้องเลย เกือบเลิกบ่เอาอยังมาเอาอยังทางนี้โลกขึ้นทางนี้น้องฟ้าไอเสือยังลูกแม่กำลังสั่งให้แม่เฮ็ดแล้วเสือเนอะบ่กเล้ยเสือสั่งเลย เออคงเจ้าก็สั่งแล้วน้องไก่มีไหมเแม่เอาน้องไก่ก่อนมันสิเบส์บัตลงมาเอาไห้เ้องคนเดียวได้เท่าไรร้อยหนึ่งจ้าเฮ้อเอาไห้เ้องคนเดียวกินบ่ให้ไมแม่อ่ะกินทำไมนี่ลูกสาวซื้อน้ำกิน เออต้องใส่ลามคุณพ่อใ่ไหมน่อยมเบอร์ารน้องงามเป็นกร่แส่เลยเปนย่าหรือกแ่น่่ท่ตมาให่กะใส่กใหวันก่อ้ใรม่เมีซใลเปาใสซเปกินสลเปา่กเจเออขอยแก้บ่ได้เดี๋ยวนี้ Anh là bánh ra bằng cách bánh khăn bóng tràn săn bố đại sản tàu mục bất tìm mục đích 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 ăn mục đích tìm mục đích tìm mục đích nó ăn vô nó khổ bạc quá rồi cho hai ba mươi nghìn nhà mất ừ. lục xin dạ, lục xin จ่ายนะฉันจะซื้อนะตวนซื้อชินซื้อลูกซิเนหนเอาตัวไหนเยอะอาบ้าอราออนับตัวเงาแลวก็ตัวแดง ăn đi bát bao ơi mặc áo tony ngâm tonya lạp đa mặt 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 ใครซื้อก็ใครจ่ายเองสิกี่บาทไปซื้ออันข้าเปียกอีโนูมากินข้าเปียกโบกินบอกกินบอข่าเปียกเขาอยากกินข้าเปียกเรื่อดๆกินเลยกินกับเนื้อสรุปโบอยากยัง cứi nạm, mua mấy ngày này. Ừ, เานี่ยมาขายฝ่าใจเอาแมานลงมาขายน้ำปลาใเงินทอนเอาให้ใบเดียวนะเป็นตับตับเลยตัวนรับีกรจะขายดีเนาะมีกระน้อยกระปุี่กรน้อยวรหเันขายดีลูกไ่ชนี่นะลูกไข่ลูกไขนี่นะลูกไ่ตะวันกิ่กระยังลูกเจ้าหนาไหมสิไร ยังกินอมยิ้มอยู่มุมกับมุมแต่เท่ากัดเอาแฮนทำทีแฮนเมื่อนี้มันพูดบอกมันซุกยังซื้อพอเผาก็ได้ทันคล้องเสียห่อเขาวนะคล้องเสียห่อเขาวนะมันพูดมันซุกยังซื้อน้องเว้ยยังมีมันซุกอยู่ะพี่เทาพีมีมันซุกยังซื้อมันช่างอะไร ว้าขั้นจีเนวให้ทอดข่าวกับวันซุกจังซื้อมีแต่พวกสาวๆมีแต่พวกสาวๆง่อยๆเงาๆอ่ะไม่แต่พวกสาวๆง่อยๆเงาๆอยู่อันเด้หนาเจิดเจมันรมนทรไันทรันทรันทรนรมันรมเยมรมันรมันทรมานทนมัมันทรมนามันันันทรมันทนั่นนทมันันทอยันทนรนรันนนนั มีแต่พวกเย็บคือกันเย็บแควมูหนังน้ำตาไอ้บางอันนี้ก็สดนี่เละไอ้บางเรากินแบ่งไอ้หนังบางเินบ่นเปิ้สแคุ่ดเดียวไม่ชิดไปชื่ออม่อยู่เลยชื่อไปเลย่างไส้น้ำพร้อมอันดี้นแขาวมัน่ ไม่น่ออยู่คนเดียนักทบทองกไก่ไก่น้องไก่มาแล้วมาส่งเลย นาอต้นนี้ก็ขึ้นมาเลยอ่ะตลาดน้าจ,จ้ากับบริกกลจะเคลื่อนทางปันใดอย่างลงนี่คือของที่เขาซื้อมาโอ้หนัาเตยคุณแม่ยังไม่ขึ้นมาอดเทปไทยจะไปใส่ขึ้นมากำหนดตะวันตะวันผลไปอยากถือน้ำพี่นอ้องเจ็บมือด่าเจ็บมือขู่ผลว่าคันบอดชื้อสิบวยกินน้ำ จะไปกินน้ำน้ำวัเลยถือเกรเจ้ากับน้องฟากกับสิคอจบาคิวเพียงสนีได้พี่น้องฟาก็ไลค์ก็แชร์ก็ติดตามมีซองฟากใส่ซองเราในเด้อจ้าแดดแดดเกรเจ้าบ๊ายบายตะวันจะกันกินหนาได้พี่น้องเด้อบ๊ายบายโอเคบ๊ายบาย